ล่าสุดผู้กำกับชื่อดังอย่างพชร์ อานนท์ออกมาโพสบายความในใจซัดเดือดถึงใครกันแน่ ลั่นต่างคนต่างอยู่ต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างบุญคุณก็ไม่ต้องมาทดแทน ถ้าพูดถึงผู้กำกับภาพยนตร์ระดับแถวหน้าของเมืองไทยคงไม่มีใครไม่รู้จัก ผู้กำกับชื่อดังอย่างพชร์ อานนท์ที่ฝากผลงานหนังดังเอาไว้หลายเรื่องแต่ล่าสุดทำเอาวงการบันเทิงแตกตื่นเมื่อเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กอานนท์มิ่งขวัญตาโดยระบุข้อความว่าเรียนให้ทราบอยากจะบอกเด็กที่เคยสร้างส่งเสริมกันมาหลายคนเวลาเจอหน้าพี่หรือโทรคุยกันไม่ต้องเสนอตัวว่าอยากเล่นหนังหรือจะเล่นหนังให้คนรู้จักก็เหมือนกันไอ้เราก็นึกว่าอยากเล่นจริงก็เลยหาบทให้เล่นแต่พอจะเอามาเล่นจริงๆคิวไม่ได้ไม่ว่างไปโน่นไปนี่ติดโน่นติดนี่ปัญหาล้านแปดอุตส่าห์เลื่อนวันถ่ายให้นะไม่พูดดีกว่าไม่เสียความรู้สึกหนังเราไม่มีพวกคุณก็ถ่ายได้ฉายได้บุญคุณไม่ต้องมาทดแทนหรอกต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างพี่ไม่ต้องการหรืออะไรทั้งนั้นต่างคนต่างอยู่เพราะเจอแบบนี้มาตลอดเกือบจะชั่วชีวิตเก็บมานานขอระบายสักทีคนรู้จักอีกไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องมาเสนอตัวอยากเล่นเพราะเสียความรู้สึกลับหลังเอาเราไปด่าปลงอนิจจังมานานแล้วจริงๆอีกทั้งยังได้ฟาดแรงอีกครั้งว่าเสียความรู้สึกไม่เล่นไม่ว่าแต่เสือกมาว่าหนังกูต่ำมึงสิต่ำ